ไปที่ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ฮะ วันนี้ไม่ได้พูดถึงภาพรวมว่าประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนกับการเปิดรับนักท่องเที่ยว
ค่ะ
แต่อยากจะพาไปดูประเด็นนี้ครับ ว่าหญิงสาวที่เข้ามาร่วมโครงการนี้ปรากฏว่าหลบหนีออกจากจังหวัดภูเก็ตทั้งๆที่ยังอยู่ที่ภูเก็ตภายใต้ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เนี่ยไม่ถึง สิบสี่ วัน ล่าสุดติดตามตัวกันอยู่นะครับ นายณรงค์ วุ้นซิ้วผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตครับระบุว่าการรับนักท่องเที่ยวภายใต้โครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เนี่ยตั้งแต่เราเริ่มต้นเปิดกันมาจนกระทั่ง ยี่สิบ วัน ก็คือวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะครับมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเนี่ยทั้งหมด แปดพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ราย ก็มีทั้งสหรัฐมีทั้งอังกฤษมีอิสราเอลมีเยอรมนีมีฝรั่งเศสครับ แล้วก็แน่นอนตามขั้นตอนที่เราเองก็ประกาศมาตรการแล้วก็เงื่อนไขอย่างชัดเจนสำหรับภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะครับก็คือคนที่เดินทางเข้ามาต้องปฏิบัติตามมาตรการที่เป็นเงื่อนไขของทางจังหวัดก็คือต้องอยู่ในภูเก็ตเนี่ยสิบสี่วัน สิบสี่ วันถึงจะเดินทางไปท่องเที่ยวในพื้นที่อื่นๆหรือจังหวัดอื่นๆได้
ค่ะ
แต่ล่าสุดที่มีรายงานออกมา ว่านายแพทย์กู้ศักดิ์กู้เกียรติกูลนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตท่านระบุว่ามีนักท่องเที่ยวสาวครับ
ค่ะ
นักท่องเที่ยวคนนี้เป็นหญิงสาวชาวไทยด้วยครับ ฝ่าฝืนกฎภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์โดยมาอยู่ที่ภูเก็ต ภายใต้ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เนี่ยได้แค่เก้าวันฮะ แล้วก็ออกเดินทางไปที่อื่น จากข้อมูลระบุว่าออกเดินทางด้วยเครื่องบินด้วยนะฮะ จากภูเก็ตมาที่กรุงเทพมหานครจากกรุงเทพมหานครเดินทางไปต่อที่จังหวัดชลบุรีเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมาและแน่นอนนี่คือการไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขมีความผิดตามกฎหมายตามเงื่อนไขของภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ ทางสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตก็ประสานงานไปที่ชลบุรีเลยฮะ สาธารณสุขจังหวัดชลบุรีไปเชิญตัวนักท่องเที่ยวรายนี้มาควบคุมตัวแล้วก็นำตัวเข้ามาที่สถานกักตัวที่รัฐในกำหนด ต้องกักตัวให้ครบ สิบสี่ วัน หลังจากนั้นต้องดำเนินการคือกฎหมายฮะ แจ้งความดำเนินคดีเพราะเป็นการฝ่าฝืนกฎระเบียบที่กำหนดเอาไว้ฮะ ซึ่งมีข้อมูลที่ก็ออกมายอมรับบอกว่าหลายคนมีความจำเป็น ที่พอเข้ามาอยู่ภายใต้โครงการนี้มาอยู่ในการกักตัวแล้วเนี่ยปรากฏว่ามีเหตุจำเป็นบางปัจจัยบางประการ
ค่ะ
จะขออนุญาตออกจากการกักตัวก่อน สิบสี่ วันอย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่เสียชีวิต มีข้อมูลจากภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์บอกว่าลักษณะนี้ก็มีเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ว่าทางจังหวัดภูเก็ตก็ไม่ได้อนุญาตนะครับ อนุญาตไม่ได้จริงๆครับเพราะว่าต้องทำตามเงื่อนไขเงื่อนไขตามมาตรการ ซึ่งแน่นอนว่าออกไปก่อน สิบสี่ วันมีความผิดฮะแล้วก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ
เนี่ยแหละครับถ้าทำแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการอาศัยช่องโหว่ เพราะว่าเข้ามาภูเก็ตเนี่ยไม่ต้อง state quarantine
ใช่
ไม่ต้อง state quarantine สิบสี่ วันเนี่ยก็ทำให้สามารถเดินทางไปไหนมาไหนได้ แต่ไม่ทำตามข้อบังคับ
อืมขอแค่อยู่ในเนี้ยอยู่ในพื้นที่ก่อนสิบสี่วัน
อ่า เพราะเนื่องจากว่าเขารู้ว่า ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมจะไม่มีการบินมาที่กรุงเทพมหานครไงฮะ ก็เลยพยายามหนีออกมาก่อน ซึ่งนี่แหละครับคือความผิดนะฮะ
อืม